ถูกปะ คือบอกมาได้คือถึงผม
พี่พิมพ์มาพี่พิมพ์มาพี่อย่างเงียบพี่พิมพ์มา
อืม
พี่โบ๊ท
ครับ
พี่ ที่ผมพูดตอนนั้นคือผมขอโทษจริงๆนะที่ตอนนั้นนะที่อยู่กับพี่สองคนนะและมีโมอ่ะผมพูดแรงไปจริงขอโทษ
อืมปกติอยู่แล้วเรา ให้ดอกแล้ว
ให้ดอกเลยล่ะ
ชาวราว
สามดอกนี่ฟ้าเหลืองปะ
ฟ้าเหลืองอะเฮ้
แล้ว ผมถามนะพี่
เออเอาแม็กหนูขอพูดอะไรหน่อยได้ปะ
ว่า
พูดมา
หนูอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาแม็กหรือพี่โบ๊ทหนูก็อยู่ได้หมดแหละเพราะหนูก็รักพี่ๆทั้งสองคน ทะเลาะกันหนูก็ไม่อยากให้ทะเลาะกันหรอก
แล้วทะเลาะ กันแล้วได้อะไร
เพราะหนูก็รักพี่ทั้งสองคนมากๆเลยด้วย เพราะฉะนั้นนะหนูไม่อยากให้ห้องนี้มัน มากกว่านี้คือ
มันแค่นี้พอแล้วมันไม่อยากให้แตกแยกไปมากกว่านี้
พอเหอะ
ที่มาพูดกันเพื่อปรับความเข้าใจไหนหาทางแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ว่ามาพูดกันเพื่อเกลียดกันมากกว่าเดิม
แล้ว
พูดมาอธิบายปัญหามาว่ามันเกิดขึ้นจากตรงไหน
พี่โบ๊ท โพครับ
แล้วค่อยไปปรับและแก้ไขกัน
โพ มีปัญหาหนึ่งที่ผมต้องเคลียร์กับพี่โบ๊ทเรื่องหนึ่งโอเคปะผมพูดตรงนี้เลยนะ
พูดตรงนี้เลยไม่ต้องไปแอบไปคุยกันตรงไหน พูดกันตรงนี้ให้ได้ยินกัน
พี่โบ๊ทที่พี่พูดว่าแบบ
ทั่ว
ที่พี่พูดแบบ
พี่โมโหพี่โมโหได้เพราะพี่เป็นคนเหมือนกัน
ทำร้ายตัวเองไงพี่ คือทำร้ายตัวเองถามจริงนะคือทำร้ายตัวเองเพื่อเรื่องแค่นี้เหรอพี่ ถ้าเผื่อแบบเป็นเรื่องแค่นี้พี่ทำร้ายตัวเองแล้วผมกับโคอ่ะ เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาแล้วช่วยไม่ได้คงไม่ตายกันเลยเหรอ คงไม่ตายกันเลยเหรอพี่ผมเสียไป3 คนแล้วนะทั้งชีวิตเนี้ยแล้วคือลูกน้องอีกหลายๆคนน่ะ คือผมไม่จบไปตายเลยเหรอถามหน่อยดิเพื่อเรื่องแค่เนี้ย โอ้แค่เรื่องแค่นี้พี่ทำตัวเองขนาดเนี้ยถามจริงดิพี่คือผมเป็นห่วงไหมคือผมเป็นห่วงเว้ยแล้วคือพี่ทำอย่างเงี้ยอย่าให้ผมปีแตกเหมือนตอนที่อยู่กับพี่โบ๊ทคือผมจะไม่มีการคำว่าพี่เกิดขึ้นแล้วนะ แล้วอ่ะพี่โบ๊ทกลับมาเรื่องเดิมเลย พี่
ครับ
ตอนนั้นอะที่พี่พูดว่าแบบอย่างงู้นคือแบบพูดเรื่องที่เมื่อคืนตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างที่ไอโมมันพูดผมกับโมเป็นแค่กูเป็นแค่พี่ใช่ แต่คือรู้ป่ะที่ผมเคืองที่สุดเลยนะ พี่แม่งพูดเหมือนแบบ คือผมเป็นคนคิดมากแล้วผมเก็บไปคิดอะ คำพูดวันนั้นที่พี่พูดทุกคำเลย
ครับ
จริง ผมคิด คือ ถ้าผมคิดมากอ่ะผมจะอย่างที่เคยบอกผมจะทำร้ายตัวเองแต่คือผมไม่เว้ย คือผมคิดได้ไงว่าแบบทำร้ายตัวเองเพื่อเรื่องแค่นี้ทำไมวะ
อืม
ก็อย่างก็คือแบบผมคิดว่า เรารอแบบมาบอกทุกคนพูดทีเดียวเลยดีกว่าแล้วพร้อมที่ไอโมอยู่ด้วยแต่ไอ้เหี้ยนี้แม่งไม่อยู่ไอ้เหี้ยโมเนี่ย ไอเอ็มพีเนี่ย โคมึงพูดต่อเลย
ที่อยากจะพูดจริงๆอ่ะ มันมีไม่กี่เรื่องหรอก แต่ปัญหามันมีมากกว่าเรื่องที่จะพูด ก็เลยต้องมาพูดกัน จริงปะถาม
จริง
คิดว่าคนที่มีความเครียดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะมาเจอความเครียดในเกมอีกที มันเป็นยังไง มันเครียดหนักไหม
ครับ
แล้วแบบ คนในทีมไม่ให้ความร่วมมือ ถึงให้ความรู้ไปแล้วนะ อย่างเช่นพี่โบ๊ทเนี้ยพี่โบ๊ทออกของตีเร็วออกของคี ถูกปะ ตามที่ผมพูดอ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่เขานะพี่เขาก็ทำได้ดีที่สุดแล้วแต่บางที คือผมเข้าไปบวกก็ช่วยกันนั่งช่วย support กันนั่ง แค่นั้นแหละที่ผมอยากให้พี่ช่วยกันทำอ่ะ
ช่วย backup อะใช่ไหม
คือ พี่ก็รู้ว่าผมเล่นสายแทงแล้วแม่งเดินบวกอย่างเดียวแม่งไม่เคยกลับฐาน ทุกคนที่เล่นกับผมอ่ะรู้ดีหมดอะว่าคือถ้ากูจับแทงเมื่อไหร่กูไม่เคยกลับบ้าน
มึง
กูเดินอยู่อย่างนั้นแหละกูเดินรอบๆอยู่อย่างนั้นแหละ
มันคือนิสัยมึงเลยเว้ยแท้งอ่ะกูพูดเลย มันคือนิสัยมึงเลยูโค
ก สู้ จนไม่มีอะไรให้เสียกูสู้จนแบบตัวตายเอาง่ายๆ ทุกทีที่เห็นกูแจกเนี่ย ตัวที่แบบ ตายแล้วยังทำ damage ได้อยู่ อย่างเช่นฟอกมาว หรือไซออน
ไลออน
ปกติ
ซีลาด
เห็นแค่นี้ ตายแล้วยังทำ damage ได้ คือกูไง ถึงตัวตายแต่ยังทำประโยชน์ให้เพื่อนได้บ้างถึงกูจะเป็นไอ้โง่ไอ้ควายไม่มีประโยชน์ที่อะไรเลยในทีมก็เถอะ อันนี้คือระบายความในใจเลยนะ ถึงกูจะเป็นแบบ ไอ้ไร้ประโยชน์เนี้ย
โค
ไอ้เศษขยะ
โค
ในทีมไปวันๆ
โคครับ
ไม่เคยทำเหี้ยอะไรเป็นประโยชน์ได้
อีโคครับ โค
มึงอย่าขวางกูตอนนี้ กู
เออกูแค่จะบอกว่าถ้าเผื่อเราจบกูมีข่าวดีจะบอกให้มึง
อยากจะระบายให้ทุกคนได้ยิน คือบางทีคนในทีมเห็นกูเป็นขยะ มึงมาทำไมว่ามึงมาแล้วก็ตาย มึงสู้ไปเก็บตัวแล้วแบบ เอาเวลเอาของให้มันดีๆแล้วก็มาไม่ได้เหรอ แล้วปล่อยพวกกูรับหน้าที่ไป มันไม่ใช่เว้ย ถึงกูจะเป็นขยะแต่กูก็อยากทำประโยชน์ เห็นไหมในปัจจุบันเนี้ยขยะไม่ยังทำที่อะไรได้มากมายเป็นเชื้อเพลิงก็ได้
รีไซเคิล
รีไซเคิลก็ได้ แต่ถ้าเราเป็นขยะที่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
มันยิ่งกว่าขยะอีกนะ
จึง แบบ ดันป้อมก็ดันไม่ได้เนี่ย ช่วยกันบ้านกันไม่ได้เนี่ย มันยิ่งกว่าขยะอีกบอกเลยเศษฝุ่นยิ่งกว่านั้นอีก
คือบอกนะถ้าเผื่อคือจะให้ด่าตรงๆเลย สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอะ คิดเอาแล้วกันคืออะไรบ้างอะ
สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวมันยังมีค่ามากกว่าอีกบอกแค่นั้นนะ
ไม่ต่างอะไรกับไรฝุ่นน่ะ
ไรฝุ่นมันก็ยังมีค่าไง
เอาไปทำอะไรเฮียตอบกูหน่อยดิ
เหมือนถ้าพูดในเชิงวิทยาศาสตร์นะเหมือนอิเล็กตรอนที่ไม่เข้าพวกแค่นั้นแหละ
โอเคกู get แล้วครับ
คือไม่มีใครยอมรับ และตัวเองก็ไม่ยอมรับใคร เป็นเดี่ยวๆอยู่ในอากาศธาตุลอยไปลอยมาทำเหี้ยอะไรไม่ได้ แล้วใครก็เชิญไอ้โสอีกแล้ว
ไอ้เฮียนี่ก็แทรกความหาได้ตลอดเลยนะ ไอ้ครับ
แล้วคือถึงกูจะไร้ประโยชน์ถึงกูจะไปแล้วตายแต่กูก็ช่วยทำว่าช่วยทำ damage ได้มั้งไหม พี่ถามดิ พี่ช่วยทำ damage ได้มั้งไหมถามพี่โบ๊ทเลยถามพี่เซ ใครก็ได้ที่เล่นกับกู
ทำได้ดีด้วย
ถึงกูจะตายแต่กูทำประโยชน์ได้ปะ
ถูก
เพื่อนคิวได้ปะคิวได้ ถึงบางทีมันจะคิวไม่ได้ก็เถอะ
ก็ช่วยลดเลือดก็ยังดีอะบางครั้งอะ ที่เห็นนะจริง
ช่วยลดเลือดช่วยต้อนกลับบ้านเงี้ย
เออ
ความในใจของกูอ่ะคือ ถึงกูจะตายเว้ยแต่คนอื่นแม่ง ตายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอให้ฆ่าได้ขอให้ทีมชนะ แค่นั้นพอ ถึงกู support ไม่เก่ง แต่กูพยายามเต็มที่เห็นไหม เห็นในแม็กเดินอยู่กูก็โยนตะเกียงให้แม่งก็ไม่กดเงี้ย
ไอ้ตักกูลืม
เออ
กูลืม มึงอย่าพูดอย่างนั้นสิกูเสียหายกูลืม
ไอ้สัตว์กูโยนตะเกียงให้ตั้งหลายรอบไม่ยอมกดกูเงี้ย
กูลืม อย่าพูดอย่างนั้นสิกูอายเขา
ถึงบางทีกูจะโยนไปไม่ทันก็เถอะ